มันเกินไปแล้วนี่คือพิธีแห่งประวัติศาสตร์พิธีแห่งชีวิตที่เกิดมาในชีวิตอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ
ใช่ครับ นี่คือพิธีประวัติศาสตร์ พิธีแห่งชีวิต ที่ทำพิธีโดยท่านพราหมณ์และนักบวชมากกว่า สามร้อยหนึ่ง ท่าน ทำพิธีในวัดสำคัญระดับโลก คือวัดศักติปีถะ วัดจโยติลิง สวดตันตระทำพิธีมากกว่า สามแสน จบ ใช้เวลาในการทำพิธีมากกว่า สาม วัน สาม คืน และงบประมาณในการทำพิธีมากกว่า สิบ ล้านบาท พิธีในครั้งนี้จัดขึ้นที่เมืองอุชเชน รัฐมัธยประเทศ ประเทศอินเดีย ในฤกษ์มหามงคลแห่งปีนั่นคือฤกษ์แห่งเดือนสาวาน เป็นช่วงเวลาที่ผู้คนต้องหลั่งไหลมาเพื่อขอพรอันประเสริฐ ที่เกิดขึ้นหนึ่งปีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น เช้าตรู่ในวันทำพิธี ทีมงานทุกคนเตรียมดวงของลูกศิษย์ทุกคนที่ฝากมาเพื่อทำพิธี รวมถึงของมงคลทุกชิ้นให้พร้อม ก่อนออกเดินทางไปทำพิธีที่วัดอาจารย์ตรวจสอบอีกครั้งเพื่อความเรียบร้อย เพื่อให้ทุกดวงไม่หล่นหาย เพราะพิธีนี้พลาดไม่ได้แม้แต่จุดเดียว และเรามีโอกาสทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ในระหว่างทางจะเห็นผู้คนมากมายเดินทางไปที่วัดครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับว่านี่คือฤกษ์มหามงคล ตอนที่อยู่บนรถอาจารย์ก็แอบดีใจปิติใจที่มีโอกาสพาดวงของลูกศิษย์มาทำพิธีครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ได้อย่างสำเร็จครับ รถไม่สามารถจอดหน้าวัดได้นะครับ เพราะว่าคนเยอะมาก และต้องปิดถนนหลายเส้นเลย เราต้องเดินฝ่าฝูงชนนับแสนคน เพื่อเข้าไปทำพิธีในวัด ซึ่งต้องบอกนะครับว่ามันไม่ง่ายเลย เพราะทั้งดวงและของมงคลทุกอย่างล้วนมีน้ำหนักค่อนข้างมาก ที่สำคัญเราต้องเดินหลบคนอยู่ตลอดเวลา และนี่คือพื้นที่ในการทำพิธีแรกของเราณวัดศักติปีถะครับ จริงๆแล้วคืนที่ผ่านมาอาจารย์ได้นำดวงของเราทุกคนรวมถึงของมงคลทุกชิ้นที่เราทุกคนฝากดวงมาเข้าไปทำพิธีที่วัดมหาการซึ่งเป็นจโยติลิงหนึ่งเดียวของโลกที่หันหน้าไปทางทิศใต้และเป็นจโยติลิงที่มีพลังงานพิเศษโอกาสที่จะได้ทำแบบนี้ยากมากเหลือเกินนะครับและต้องใช้ความพยายามสูงมากๆยินดีกับทุกดวงที่ได้ฝากดวงมาจริงๆครับ ทันทีที่อาจารย์และทีมงานเดินทางมาถึงท่านพราหมณ์และนักบวชก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับซึ่งตามกำหนดการแล้วเราจะเริ่มพิธีตอนเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีทีมงานจึงต้องรีบเตรียมของเตรียมดวงและของมงคลทุกอย่างที่จะเข้าพิธีให้พร้อม โดยมีอาจารย์และบัณฑิตพราหมณ์โมฮานพราหมณ์ประจำจักรพรรดิเทวาลัยช่วยดูแลความเรียบร้อยครับ และตอนนี้ท่านพราหมณ์ทั้งหมด สามร้อยหนึ่ง ท่านได้พร้อมแล้วเพื่อเข้าสู่พิธีแรกครับนั่นคือพิธีมหาศิวศักติกาเนชบูชาตันตะเทวาศิระวาธรรม ตอนที่เริ่มตั้งขบวนอัญเชิญพระแม่อัญเชิญดวงและของมงคลทุกชิ้นเข้าสู่วัดเข้าสู่ประรำพิธีอาจารย์ปิติหัวใจมากเหลือเกินครับมันยิ่งใหญ่มากจริงๆอาจารย์ตั้งจิตไว้กับพระแม่ศักติและมหาเทพไว้นะครับว่าหากบารมีลูกถึงขอให้ลูกทำได้สำเร็จและในวันนี้อาจารย์ทำได้สำเร็จแล้วจริงๆ เห็นภาพขบวนนี้แล้วรู้สึกขนลุกมากจริงๆนะครับ ความยิ่งใหญ่นี้ท่านพราหมณ์ผู้ดูแลวัดบอกกับอาจารย์ว่า แม้แต่คนอินเดียยังไม่เคยมีใครทำได้ยิ่งใหญ่มากขนาดนี้ อาจารย์อัญเชิญพระแม่เข้าสู่ประรำพิธีที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ปิติหัวใจอย่างอธิบายไม่ถูก และพระพักตร์นี้อาจารย์จะนำมาทำพิธีครอบครูในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา ซึ่งเป็นวันไหว้ครูและงานคเนศจตุรถีที่จะจัดขึ้นที่จักรพรรดิเทวาลัยครับ
महारानी की महाकालेश्वर भगवान की श्री गणेशाय नमः। श्री
ขณะที่ท่านพราหมณ์และนักบวชมากกว่า สามร้อยหนึ่ง ท่านเริ่มสวดทำพิธี สัมผัสถึงพลังงานที่ยิ่งใหญ่จนไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้เลยครับ การสวดทำพิธีนี้จะสวด สองหมื่น จบ หนึ่งแสน จบ หนึ่งแสนห้าหมื่น จบ และ สามแสน จบตามลำดับแต่ละพิธี โดยคาดว่าจะใช้เวลาในการสวดรวมมากกว่า สามวัน สามคืนครับ และในพิธีนี้เป็นพิธีในการเสริมมงคลขั้นสูง ที่จะยกดวงยกบุญบารมีเสริมมงคลทุกด้านของแต่ละดวง และทุกคนรู้ไหมครับว่าเพิ่งเริ่มพิธีแรก น้องแอดมินอัปเดตข่าวดีมาเยอะมากๆว่าลูกศิษย์ที่ฝากดวงมาส่งข่าวดีมานับร้อยกว่าคน ทั้งเรื่องค้าขายเรื่องการเสี่ยงการลุ้น และยังมีอีกหลายเรื่องมากๆที่เป็นข่าวดีขอแสดงความยินดีกับทุกดวงนะครับและอาจารย์เชื่อเหลือเกินนะครับว่าจากวินาทีนี้เป็นต้นไปทุกดวงที่ฝากมาจะมีข่าวดีมากขึ้นในทุกวันครับ จริงๆแล้วอาจารย์ตั้งใจจะไม่รับฝากดวงแล้วนะครับ เพราะว่าทุกพิธีใช้เงินเยอะมาก ใช้คนใช้เวลาและใช้พลังเยอะมากจริงๆ แต่มีคนร้องขอเยอะมาก เพราะอยากร่วมทำพิธีแห่งชีวิตในครั้งนี้ อาจารย์จึงตัดสินใจเปิดอีกครั้งหนึ่ง และจะเปิดรับฝากดวงวันแรกคือวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ไลฟ์สดประมาณ สิบโมงเช้า และรายละเอียดทั้งหมดจะแจ้งให้ทราบในวันนั้นนะครับ ท่านพราหมณ์และนักบวชจะสวดแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งวันติดต่อกันหลายวันเลยนะครับ โดยขณะสวดจะมีการหยุดเพื่อตั้งจิตอธิษฐานสู่ดวงของทุกคนที่ฝากมา เพื่อเป็นการเสริมบารมี ในขณะที่ทำพิธีจะมีคนอินเดียมายืนอยู่ข้างๆ เพื่อร่วมพิธีและขอพรไปด้วย เพราะเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นพิธีไหนที่ยิ่งใหญ่ ใช้พราหมณ์และนักบวชมากขนาดนี้มาก่อน ของมงคลทุกชิ้นที่เราทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ไม่มีให้บูชานะครับ จะพิเศษเฉพาะผู้ที่ฝากดวงมาเท่านั้น ยกเว้นกำไลพระแม่ จี้พระพักตร์ของพระแม่ ที่ผ่านพิธีใหญ่ในวัดระดับโลก เริ่มเปิดให้จองแล้วนะครับ และต่อไปนี้จะไม่มีการฝากดวงแล้วนะครับ เฉพาะผู้ที่บูชากำไลของพระแม่ จี้พระพักตร์ของพระแม่เท่านั้นจะมีโอกาสได้นำดวงไปสู่พิธีที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ โดยพิธีในครั้งต่อไปจะทำพิธีที่อินเดียใต้วัดศักติปีถะอันดับหนึ่งที่อินเดียใต้และถือเป็นต้นกำเนิดของสายวิชาตันตระที่เข้มขลังมากที่สุดอันดับหนึ่ง รวมถึงอีกหลายพิธี อาจารย์จะแจ้งให้เราทุกคนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านพราหมณ์สวดจนถึงช่วงบ่ายนะครับ แต่เราต้องหยุดก่อน เพราะต้องนำดวงของเราทุกคนที่เป็นชุดพิธีที่ สอง สาม สี่ ไปทำพิธีต่ออีกหนึ่งพิธีที่วัดที่น้อมนำบารมี สิบสอง จโยติลิงในการทำพิธีครับ เป็นพิธีในการล้างวิบากกรรม ตัดกรรม ตัดเวร ตัดอุปสรรคทั้งหลายในชีวิต ในฤกษ์มหามงคลในวันนี้
ทุกคนดูนี่ เกินไปมาก แล้ววันสำคัญวันมงคลขนาดเนี้ย ผู้คนหลั่งไหลมาทำพิธีแล้วเราได้ทำพิธีแบบ วี ไอ พี ข้างในครับดูนี่เสร็จพิธีแล้วฝนตกเลย น้ำมนต์ น้ำมนต์ ไปเลยไหมเราไปเดี๋ยวเราต้องไปชัยโยติลิงต่อ
อาจารย์และทีมงานต้องเดินไปที่วัดประมาณ สอง กิโล โดยดวงของเราทุกคนจะมีท่านพราหมณ์เป็นผู้อัญเชิญไปแล้ว และเมื่ออาจารย์เดินทางมาถึง ท่านพราหมณ์ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเอ็ด ท่านก็พร้อมที่จะทำพิธีแล้วครับ การทำพิธีเป็นการล้างวิบากกรรม ตัดกรรม ตัดเวร สำหรับผู้ที่มีอุปสรรค ทำอะไรก็ติดขัด มีโรคร้าย โรคเวร โรคกรรม โดนคุณไสยมนต์ดำทุกชนิด โดนสาปแช่ง หรือมีเจ้ากรรมนายเวรหนักทั้งมองเห็นและก็มองไม่เห็น หรือมีกรรมหนักทุกประเภทครับ สาเหตุที่ต้องอัญเชิญดวงมาทำพิธีนี้ก่อน เพราะว่าวันนี้คือมหาฤกษ์แห่งปีที่เกิดขึ้นแค่วันเดียวเท่านั้น ในเดือนสาวาน เดือนพระศิวะมหาเทพ วันจันทร์วันพระศิวะมหาเทพ และวันนี้คือวันแห่งความสำเร็จขององค์พระพิฆเนศครับ การสวดล้างกรรมในพิธีนี้สวดมากกว่า สามหมื่น จบครับ และขณะสวดทรงพลังมาก เป็นพลังที่ไม่เคยสัมผัสแบบนี้มาก่อน พิธีนี้ทำจนถึงช่วงเย็นนะครับ และหลังจากนั้นต้องอัญเชิญดวงไปที่วัดศักติปีถะอีกหนึ่งครั้ง เพื่อทำพิธีมหาศิวศักติกาเนชบูชาตันตะเทวาศิระวาธรรม ซึ่งพิธีนี้จะต้องสวดอีก สามแสน จบครับ ตัดภาพมาวันถัดมาที่ท่านพราหมณ์ทั้งหมด สามร้อยหนึ่ง ท่าน สวดทำพิธีข้ามวันข้ามคืนในการเสริมมงคลดวงให้กับทุกคน โดยมีท่านบัณฑิตพราหมณ์โมฮานเป็นผู้ดูแลพิธีอยู่ตลอดเวลา และในช่วงระหว่างนั้นก็จะมีนักบวชมาสมทบในการสวดอยู่เสมอ ส่วนตัวอาจารย์ในขณะที่ท่านพราหมณ์กำลังสวดทำพิธีอยู่นั้น อาจารย์ต้องเข้าไปด้านในที่ประทับของพระแม่ เพื่อเป็นตัวแทนในการทำพิธีขอพรให้กับศิษย์ทุกคนที่ฝากดวงมา พลังด้านในเกินคำบรรยายมากเหลือเกินครับ และอาจารย์เชื่อว่าจากนี้ผู้คนที่ได้ฝากดวงมาจะสำเร็จกันมีอีกมากมายเหลือเกิน ในขณะที่ทำพิธีอยู่ด้านในมีบางอย่างเกิดขึ้นเป็นปาฏิหาริย์และภาพที่ปรากฏขึ้นน่าอัศจรรย์มากๆ ถึงแม้อาจารย์จะไม่สามารถพูดออกมาได้ แต่อาจารย์เชื่อว่าทุกคนจะสามารถสัมผัสด้วยจิตและสายญาณบารมีแห่งพระแม่ของตนเอง
हम अति दीन दुखी मा विपद जाल घेरे नमः पार्वती पते हर हर।
และนี่คือมหากุศลครั้งใหญ่ที่ทุกคนที่ฝากดวงมาได้ให้ทานครั้งใหญ่ไปด้วยกันครับ นั่นคือการร่วมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารพราหมณ์ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเอ็ด ท่าน อาหารที่เตรียมไว้มีมากและเหลือเฟือครับ และอาหารทุกเมนูเป็นเมนูที่คัดสรรมาอย่างดี อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านครับ และแล้วก็เข้าสู่ช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับ นั่นคือพิธีอัญเชิญดวงของทุกคนในชุดพิธีที่สามและสี่เข้าถวายดวงแด่พระแม่ ที่ไม่เคยมีใครได้ทำมาก่อน และในขณะเดียวกันก็จะมีท่านพราหมณ์รวม หกร้อยยี่สิบเอ็ด ท่านสวดทำพิธีขณะจุดประทีป หนึ่งพันแปดสิบ ประทีป ในจุดที่มีพลังงานสูงอันดับต้นๆ ให้ทุกดวงได้รับบารมีขั้นสูงจนหาที่เปรียบไม่ได้ นอกจากดวงของทุกคนแล้วก็ยังมีของมงคลทุกชิ้นก็จะถูกอัญเชิญเข้าไปด้านในด้วยนะครับ โดยของมงคลเหล่านี้ไม่มีให้บูชา เพราะจะเป็นของพิเศษสำหรับผู้ที่ฝากดวงเท่านั้น ยกเว้นกำไลหินไหมห้าสีจักรพรรดิของพระแม่ศักติ และจี้พระพักตร์ของพระแม่ทุรคา ที่จะเปิดให้จองเป็นของมงคลที่ผ่านพิธี ทั้งที่จโยติลิงและก็วัดศักติปีถะ สวดทำพิธีมากกว่า สามแสนจบมากกว่า สามวันสามคืน และอาจารย์มั่นใจเหลือเกินนะครับว่านี่คือของมงคลชิ้นเดียวในชีวิตของเราทุกคน ที่ได้ผ่านพิธียิ่งใหญ่มากขนาดนี้ ในสถานที่ระดับโลก และสวดทำพิธีรวมหลายแสนจบครับ ขณะที่ท่านพราหมณ์ทั้งหมด หกร้อยยี่สิบเอ็ด ท่านกำลังเข้าสู่พิธี ดวงของทุกคนของมงคลทุกชิ้น และพระพักตร์ของพระแม่ก็ถูกอัญเชิญเข้าสู่คฤหาสน์ด้านในที่ประทับของพระแม่ และนี่คือภาพประวัติศาสตร์ครับ
वो मूर्ति है ना, उसकी सूरत दिखवा दो सामने। ठीक है।
อาจารย์เป็นตัวแทนของทุกคนในการเป็นประธานเตรียมประทีปและก็จุดประทีปครับ และเราคือคนไทยกลุ่มแรกที่ได้ทำ และพิธีได้เริ่มต้นแล้ว ทันทีที่เสียงสวดมนตราได้เริ่มขึ้นเป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์ทรงพลังจนไม่สามารถหาพิธีใดมาเปรียบได้เลย เสาประทีปนี้เป็นเสาแห่งศักติและมหาเทพ เป็นจุดรับบารมี และขณะนี้ดวงของเราทุกคนได้รับบารมีจากทุกพระองค์ในนามของบุตรและธิดาคนโปรด และในขณะนั้นท่านพราหมณ์สามร้อยยี่สิบเอ็ดท่านก็ยังสวดทำพิธีสามแสนจบอยู่ในเวลาเดียวกัน ทุกคนครับ นี่คือประวัติศาสตร์นี่คือจุดสูงสุดของความมงคลในชีวิตครับ
มันเกินไปแล้วนี่คือพิธีแห่งประวัติศาสตร์พิธีแห่งชีวิตที่เกิดมาในชีวิตอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ
อาจารย์เชื่อเหลือเกินนะครับว่าจากนี้ทุกคนที่ได้ฝากดวงมาจะมีพระมารดา ศักติ มหาเทพ เทพทุกพระองค์คอยปกปักรักษาดวง ให้จากนี้มีแต่สิ่งดีงามเกิดขึ้นในชีวิต ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะเราทุกคนมีสายยานแห่งเทพ เป็นบุตรและธิดาแห่งทุกพระองค์ ค่ำคืนนี้ท่านพราหมณ์จะสวดทำพิธีทั้งหมด สามหมื่น จบที่เสาประทีปนี้ เพื่อให้ทุกดวงได้รับบารมีสูงสุด พิธีในวันถัดไปคือพิธีแห่งชีวิตที่วัดพระแม่บัคลามุขีสำหรับชุดพิธีที่สี่ครับ และอาจารย์จะอัปเดตให้เราทุกคนได้ชมอีกครั้ง ขอให้ทุกคนทุกดวงสำเร็จสมหวังร่ำรวยสมปรารถนาทุกประการในนามของบุตรและธิดาของทุกพระองค์ครับ